สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาระบายสีเจ้าหญิงสุดๆวันนี้เรา เป็นเจ้าเอเรียลทั้งสองตัวเลยนะเอเรียลอ่ะ ไประบายกันต่อ ไม่ต้องไปสนใจนะ สีอะไรดีเอาเอเรียลสีนี้
ระบายสีตัวไหน
จำได้ว่าโอ้จำได้ว่าเอเรียลเป็น
จะเอาตัวไหน
ผมสีเหลือง เออลมมันแรงเกินไปหน่อยค่ะ
ปิดไหม
ไม่เป็นไรทับกันเลย อุ๊ย
นอนไหม
นอนดีกว่านะว่า ทุกคนจะได้เห็นเห็น
อืมจะได้นอนระวังเนี่ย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 
สวยสวยด้วย เด็ดเด็ด
ไปละ
อือหื
ว้าวระบายสีสวยมากเลยผมสีทองหรือสีอะไร
อ ใช่ สีสีเหลืองส
สีเหลือิงอ๋อนึกว่าสีทอง ระบายสีกับน้องโยเกิร์ตก้าน้องชอบนอนนะเพราะว่าเราไม่มีอะไรโต๊ะ โต๊ะระบายสีมีแต่ไม่เอามาใช่ไหม ไม่ชอบไม่ชอบนั่ง
ไม่ชอบหรอก
ถนัดนอน
ไม่ชอบนั่ง ขนาดนอน
อืมน้อง
น่ากลัว
นอน นอนเรื่อย ระบายไป ต้องตั้งใจด้วยนะคะ จะได้ออกมาสวยๆระบายสีกับ น้องโยเกิร์ตกัน
ต่อไปชุดเราขอเป็นชุดสีอะไรดีไม่รู้เอเรียลใส่ชุดสีอะไร
ไม่รู้แล้วชุดสีอะไรอ่ะ
สีแดง ลูกขอเอามันมาเป็นสีแดงดีกว่า
ก็ได้ได้หมด ระบายให้มันสวยนะไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆหลวงพ่อบอกให้ระบายสวยๆจ้าจ้าจ้า
เราให้หน่อยจ้า
เอ๊ะอันนี้มันทำไม หลบก่อนนะ หายมาหายไปหายไปหายมาไม่เจอแม่โทรศัพท์อ่ะ ใช่ไหม เออ
แกขอไม่วาดรูปได้ไหมอะ
ได้ ไปต่อเลยจ้า แค่นี้เลยเสร็จแล้วเลย
ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
นี่ไง นี่จะระบายเสร็จแล้วนะครับ
เจ้าหญิงใส่องค์กฎไง
อ้าว
วงกฎไง
<laughs> เดี๋ยวผมกดให้ด้วย
อืม
มีกี่ตัวน้องระบายไปกี่ตัวแล้ว
ตั้งนี่
นี่หนึ่ง
ต่อไปเอเรียลอะไร
อันนี้ยังไม่ระบาย
อันนี้ยังไม่ได้ระบาย
นี่
นี่อันนี้ระบายแล้ว
อันนี้
อะไรนะ เออแจสมินใช่ไหมเนี่ย
อืม ใช่
เราระบายไปแล้ว แจสมินกับใครก็ไม่รู้ อ้าววันนี้เอเรียลก็มาอีกด้วยนะจ๊ะ
<laughs> นี่โอ้เยอะแยะเลยใช่ไหม
อืม อันนี้อ่านไม่ออกครับ
อืม
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คืออะไรนะเซนนมเอ้ยอะไรกับอะไรไม่รู้
จะนมไว้หรือเปล่า อันนี้ระบายไม่ได้ระบายต่อให้มันเสร็จเลยเนี่ย
อันอันนี้เราตอนไลฟ์สดใครได้ดูตอนอันนั้นด้วย
อืมเอาระบายต่อให้มันเสร็จซะ
นี่ระบาย อันนี้ขอไม่ระบายต่อนะ
โอเค ไม่ขอขอไม่ระบายต่อ
เอเรียลอันนั้นไงที่เราระบาย
อันนี้ใครระบายมาเนี่ยสวยจังเลย
เราพวกเราไม่ได้ระบายเขาระบาย
นี่ แล้วก็ระบายไม่หมดอีก
อืมเราเขาระบายให้อ่ะ
เขาระบายให้
ไม่รู้แล้วหนูก็มีสีเทียนอ่อนด้วย และนี่หนูก็แอบระบาย
นี่ทำไมไม่ระบายให้มันหมดเลย
ตอนนั้นหนูระบายแค่อันเดียวเพราะว่าหนูเริ่มขี้เกียจขึ้นไงตอนนั้นอ่ะ
เหรอเหรอคะ
และอันนี้ก็เป็นสีเทียนอ่อนด้วย
ระบายมันออกไหมอ่ะต้องระบายนี่
ออกอยู่
ออกอยู่ อ่ามันก็ออก แต่มันไม่
แต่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 เขียนอ่อน
จ้ะ
สีนี้หนูไม่อยากเขียนเลยมันทำให้เจ็บมือไว้สีอ่อนอะ แล้วอันนี้เขาทำสีอ่อนได้ไงไม่กลัวเจ็บมือเหรอ
ไม่รู้ ก็มีสีอ่อนหรือเปล่า เขาสงสัยเขามีสีอ่อนมั้ง นี่
เดี๋ยวอ่านคุณพ่ออ่านให้ฟังอ่านว่า
ซินเลยจับไว้ให้หน่อย
why
ซินเดอ เรล่า
เร ล่า เจ้าหญิงอะไรนะทำไมกระโปรงยาวจังกับฉันได้ระบายฉันคงเจ็บมือ เยอะแน่นอนจ้าซินโดเรลล่าเธอทำไมหอบมาเยอะจัง
<laughs> หอบอะไรหอบกระโปรงมา
ใช่
อ่าสวยมากเลย
อันนี้ใครวะหน้ามันหน้าคล้ายๆมันกับ เอเรียลเลยอะคนนั้นคนนี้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  หน้าคล้ายๆปะอู้คนไหนวะ คนเนี้ย
ลูกเดียวกันหรือเปล่า
เนี่ย
อันเดียวกันมั้งตัวเดียวกันมั้ง
แต่คนนี้เขาไม่ไม่ยาวเลย
อันนี้ก็สวยนะนี่ใครระบาย
ฮะ
น้องใช่ไหม
ใช่
อ่าสวย
จะ ไม่มีใครจำได้เลยหนูถ่ายคลิปตอนนั้นน่ะ นะ อันนี้มันคือใครใครใคร หนูจะเรียกมันไม่ถูกทุกครั้งเลยอะตอนที่หนูระบาย อะไรนะโซโนเดไวเหรอ อ่านถูกไหม
สโนไวท์ลูก
สโนเดไว
ไม่มีเดสโนไวท์เลย
สโนไวท์
จ้า
ใส่โบด้วย ทำไมมีโบมันกับน้องฉันล่ะ
ไม่รู้
แล้วก็มีชุดกับน้องฉันด้วยรองเท้าไม่มีนะของคุณอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ไงคุณมีชุดซินเดอเรลล่าด้วย แล้วมันจะเป็นสีอะไรวะ หนูจำได้อยู่แต่หนูระบายลืมไปหมดแล้ว
สอง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพ่อน้องโยเกิร์ตด้วยนะ อุตส่าห์ลงให้แล้วจุ๊บมั่ว
<laughs>
แน่